อุ๊ยช่วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ของลูกค้ามี4ชิ้นนะคะ
ครับ
ค่ะเงินให้ค่ะ ของลูกค้าทั้งหมด100บาทค่ะ
นี่ครับ
รับมา500นะคะ เออขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้าพอดีแบงค์นี้มันเป็นแบงค์ปลอมอะค่ะ เนี่ยค่ะ
จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ เนี่ยดูสิคะ
ขอโทษนะครับขอผมดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ อืม
แต่ผมดูแล้วน่าจะเป็นแบงค์จริงนะครับ
อ๋อ จริงด้วยค่ะ พอดีต้องขอโทษด้วยนะคะเมื่อกี้ดูผิดเป็นแบงค์จริงจริงๆด้วยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวใส่ถุงให้นะคะ
ครับ
ทั้งหมด4ชิ้นนะคะแล้วก็เงินทอนใส่ไว้ในถุงแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
นี่ครับน้องครับ
ค่ะของคุณลูกค้า2ชิ้นนะคะ
ครับ
ทั้งหมด 8
ฮัลโหล ครับ อ๋อได้ครับ ครับได้ครับแล้วเดี๋ยวผมจะรีบจัดการให้ด่วนเลยนะครับ ครับเราไว้พบกันครับครับผม ขอโทษนะครับ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมด80บาทค่ะ
อืม อ่ะนี่ครับ
ขอบคุณมากค่ะรับมาพอดีนะคะ
ครับไปก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมได้ครับ ครับ ครับได้ครับขอบคุณครับ ครับ เราไม่ได้ซื้อนี่ กระดาษอะไร
หนูดีใจมากที่มีคนแบบพี่ในสังคม หนูขอเป็นกำลังใจให้พี่ทำความดีต่อไปนะคะ
ฮัลโหล
และน้ำขวดนี้หนูให้พี่ค่ะ
떠나가지 마. 난 널 아직 잊을 수가 없어. 여기 있는데 아직 있는데.